เอ้ยโอ้ยงานหนักจังวะนี่โอเค
เออไอเบเบอันนี้อ่าอันนี้สมาชิกใหม่ของทีมเรานะ
อืมอ่าอ่าครับ แป๊บ แป๊บหนึ่งครับมองไม่เห็นไอ้ตรงนี้มันบังผมว่าควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับเนี่ยมันมันกระจกดำมันมันมองไม่เห็นอ่ะไหนครับมีอะไร
โอ้เดี๋ยวคนเนี้ยคนเนี้ยเออสมาชิกใหม่ของเรา
ใช่เหรอครับ
ใช่ชอบก็จีบ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิผมผมดูเป็นคนไม่ดีอ่ะ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ในสถานีตำรวจไหมครับ
เออเออ เออเออเออพอดีเลยหัวหน้าไป
ฮัลโหลครับ
ไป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 
เออเออไป
ฮัลโหล
ลงลงลง
ไปครับคุณ
ครับ
ครับครับครับ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหลครับ
เออมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วใจเย็นๆครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจครับ
ว่าไงว่าไงเอ้ยใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน
น้องน้อง น้องน้องใจผมน้องใจผมไป
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนหยุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอางี้คุณคุณคุณมามานั่งตรงนี้ก่อนมานั่งมานั่งมานั่ง
ครับครับ ครับครับ
ไปนั่งไปนั่งครับ
ครับครับตรงไหนครับ
ไปนั่งก่อนครับไปนั่งก่อนครับ
ตรงตรงตรงโต๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่าแป๊บแป๊บนึงนะหัวหน้าหัวหน้า
ครับครับ
ฮะว่าไง
เออคุณคุณผู้หญิงชื่ออะไรอะพนักงานใหม่อะ
น่าสิชื่ออะไรอะ
ชื่ออ้อนค่ะ
อ๋ออ่าฟังไว้นะฟังไว้
อ่า ได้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 ครับเดี๋ยวผมดูแลพิเศษเลยครับ
เออเอาเลยเอาเลย
เอ่อ เอ่อคุณอ้อนคุณอ้อนครับคุณอ้อน
ค่ะว่าไงคะ
อ่าเดี๋ยวคุณอ้อนนั่งนั่งนั่งตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเหมือนจดบันทึกประจำวันงั้นเดี๋ยวหัวหน้าสอบสวนเลยเดี๋ยวผมกับคุณอ้อน
มาหนึ่ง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 ปอบปอบเขาก่อนปอบเขาก่อนนะ
ฮะ เออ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 ใจเย็นครับคุณใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพวกผมพวกพวกผมเป็นตำรวจที่ดีที่สุดในเมืองนี้นะครับเพราะว่าไม่มีสถานีอื่นแล้วครับหยุดร้องก่อนครับหยุดร้องก่อนครับ
ช่วย ช่วยน้องชายผมด้วยครับช่วยน้องก้องผมด้วยครับ
หยุด อืมหยุดร้องก่อนครับอืม
ก้ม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 
โอเคยังครับโอเคยังครับไม่ดีขึ้นเลย
ก้ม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 
ช่วยน้องชายผมด้วยครับคุณตำรวจ
ครับครับครับใจเย็นๆครับเอาเอาเอาสงบสติอารมณ์ก่อนครับอ่าอ่าอ่าคุณคุณหัวหน้าคุณสอบสวนเลยเดี๋ยวผมกับคุณอ้อนลงบันทึกประจำวันให้คุณหัวหน้าทำอะไรอ่ะ
ครับใจเย็นใจเย็นมามา กดน้ำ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 อ่ะกินกินก่อนกินก่อนชงกาแฟมาให้ชงกาแฟมาให้อ่ะกินใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเคโอเค อืมเต็มพื้นหมด
เอาแล้วก้มทำไมเนี่ย
ผม
เปรียบเลย
ผมไม่กินกาแฟเออขมขมเออเออเออ
อ่ะเอางี้เอางี้หัวหน้าหัวหน้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสอบสวนเองหัวหน้านั่งเลยหัวหน้าเออหัวหน้าผมขอ
อ่ะน้ำเปล่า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 
โอ้ขอบคุณครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหัวหัวหน้าผมขอถามเลยก็กันนะอ่าคุณคุณคุณอ้อนอ่าจดบันทึกด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดให้
ได้ค่ะ
อ่ะจดจดจดนี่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 
อ่าผมขอทราบชื่อคุณหน่อยครับอายุแล้วก็อ่าการตอนนี้กำลังทำงานอะไรอยู่ครับ
ผมผมชื่อน้ำชาครับผมอายุยี่สิบยี่สิบห้าปีครับผมผมทำงานเป็นคนขับส่งเดลิเวอรี่อยู่ครับแต่
อ๋อไม่น่าแล้วว่าทำไมใส่ชุดกระต่ายเป็น costume ของเขานี่เอง
เออนั่นเลยเออใช่ใช่
ผม ผม ผมน้องผมอยู่กับ
ใจเย็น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 พูด
ใจเย็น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 
ผม
กินน้ำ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 
ผมอยู่
อ่าเอาเอาเอางี้เอางี้อืม คุณมาแจ้งความคนหายใช่ไหมครับเพราะเห็นพูดว่าน้องผมน้องผมน้องผมเนี่ย
ใช่ครับ น้อง น้องน้องชายผมครับชื่อกล้องครับหายตัวไปเป็นอาทิตย์แล้วครับ
อ๋อครับครับครับอืมพอพอจะมีพอพอจะมีรูปร่างหน้าตาของเขาไหมครับหรือว่ารูปภาพของน้องเขาครับ
ติดต่อไม่ได้เลยครับ มีมีมีครับมีครับนี่อันนี้อันนี้อันนี้รูปรูปรูปร่างรูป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 ถ่ายล่าสุดครับ
ไหนไหนครับไหนครับ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เออหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ารูปรูปหัวหน้ารูป
อ่าเอารูปรูปรูปอ๋อโทษทีเออไหนขอดูหน่อยโอ้
ไหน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  อ๋อน้องคนนี้เหรอครับ
ช่วยผมด้วย ครับครับช่วยช่วยช่วยผมด้วยนะครับ
ไม่เห็นเหมือนหน้าพี่มาเลยอะครับ
ผม จะ
คนคนคนละแม่หรือเปล่า
อ๋อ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 ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษเอ้ยก็ก็เหมือนอยู่นะดูดูสีตาดิสีตาก็เหมือน
วายลูกนอกคอก
ช่วยผมหน่อยนะครับช่วยผมหน่อยนะช่วยผมด้วยนะครับช่วยผมด้วย
อยู่ ครับครับครับเข้าใจแล้วครับ อ่าล่าล่าสุดที่เห็นน้องเขาเนี่ยน้องเขาอยู่ที่ไหนครับอยู่บ้านหรือเปล่าครับล่าสุดที่เห็นเลยเมื่อสัปดาห์ก่อนที่คุณบอกว่าน้องเขาหายตัวไป
ล่าสุดอยู่บ้านครับแต่แต่
อ่าผมเอาของมาให้ใจเย็น
อ๋อครับผม
แต่อีกวันอีกวันหนึ่งไม่อยู่ครับ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วน้องเขาได้บอกอะไรคุณไว้ก่อนไหมครับว่าแบบอย่างเช่นไปหาเพื่อนหรือว่าไปแบบไปข้างนอกอะไรอย่างนี้เขาได้บอกคุณไหมครับ
เขาบอกครั้งล่าสุดว่าเขาจะออกไปซื้อข้าวครับแล้วผมไปดูที่ร้านข้าวก็ไม่เจอเขาครับ
ครับผมเดี๋ยวทางตำรวจจะช่วยอย่างเต็มที่นะครับผม
ครับช่วยช่วยตามหาน้องก้องให้ผมด้วยนะครับผมขอร้องแล้วครับคุณตำรวจผมขอร้องแล้วครับผมขอร้องแล้วครับคุณตำรวจ
ครับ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 ใจเย็นครับครับจะครับครับผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ผมผมมีเงินนะผมมีเงินผมผมผม
เออไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตำตำรวจ
เออใจเย็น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 ครับใจเย็นครับ
ตำตำรวจเอ่อไม่ไม่ค่อยรับครับของแบบนี้แต่ว่าถ้ามีสักสองร้อยก็โอเคนะ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ผมผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น หัวหน้าให้ผมทำไมคืนเขาสิ
<chuckles>
เดี๋ยวผมก็เป็นคนดูไม่ดีหรอก
ผมผมผมช่วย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 ผมตามหาน้องด้วยครับ
ครับครับครับ
เออรู้แล้ว
ครับ
ต่อเอ่อ
รู้แล้วรู้
ครับครับ
วันนี้วันนี้ก็กลับ
แล้วรู้แล้ว
ขอบคุณนะครับ
บ้านกลับบ้านไปสงบสติก่อนนะครับ
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบ ภายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้รับรองหาเจอแน่นอนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ครับครับครับกลับกลับกลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ช่วยช่วยช่วยน้องผมด้วย
กองกองอยู่ไหน
เออ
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 เห็นน้องผมไหมเห็นน้องผมไหม
เออใจเย็นใจเย็นอย่าล้อเลียนเขาอย่าล้อเลียนเขาเอาเอางี้เออโอ้ยโอ้ยคุณออนใจเย็นคุณออน
อ๋อใจเย็น
ขอโทษค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวพวกงั้นผมว่าเราเริ่มจากอืมไปหาอะไรกินกันก่อนไหม
เออไปหิว
คุณออนกินอะไรยังครับ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ยังเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้หัวหน้าเลี้ยงครับผม
โอเคค่ะ
เออ
อะไรหัวหน้า
ยังยืมตังค์พ่ออยู่เลยเนี่ยสามสิบบาทเนี่ย
เออไปไปเดี๋ยวผมสแกนจ่ายให้ก็ได้
อ่าโอเคไปจัดไป
ไปไปไปนั่งรถผมไปแล้วกันเนาะ
เดินไปเนี่ยใกล้ๆเอง
เออเออเนาะจริง
กอง
เออเออเออ ผมว่าเขาน่าจะได้โดนอีกคดีนะครับ ผมว่าเขาน่าจะโดนจับเองไงเดี๋ยว
เออสปอร์ความวุ่นวาย
อืม
ติ้งนองเฮ้ยมีละมีเสียงด้วยอ๋อเหรอ
ไม่ใช่เซเว่นครับหัวหน้า เอางั้นเดี๋ยวผมไปสั่งข้าวก่อนแล้วกันเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บ่าว
เออเออสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารอลูกค้ามา
สวัสดีครับพี่บ่าวแล้วสวัสดีครับ
ครับครับเออผมขอข้าวกะเพราครับผมเออหัวหน้าคุณอ้อนสั่งเลยครับ
โอ้ใจ
เห็นเห็นน้องผมไหมครับเห็นน้องผม
ขอ
เออเดี๋ยว
ไหมครับ
เย็น
เดี๋ยวคุณ
เห็นน้องผม
เออ
เฮ้ยคุณ
ไหมครับ
มาไง
คุณ
เห็นน้องผมไหมครับ
เนี่ย
คุณมาไงเนี่ย
เห็นน้องผมไหมครับผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก้ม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 ครับก้ม
ไม่มีน้องผมเหรอ น้องน้องน้องผมไม่อยู่เหรอโอ้น้องผมไม่อยู่
ก้ม เอาไอสัตว์ไม่เล่นกับกูเลยเอา
ผมว่าเขาส ผมผมว่าเขาสติแตกแล้ว
เออเขาเป็นไรอะครับ
เออเออพอดีเออเขา เออน้องชายเขาหายตัวไปนะครับ
อ๋อ
ตอนตอนนี้พวกเราก็กำลังทำคดีอยู่ครับก็เลยมาหาข้าวกินเอาแรงก่อนครับผมเอาหัวหน้าคุณคุณอ้อนสั่งเลยครับ
อ๋อ
เอาก๋วยเตี๋ยวไม่ผักไม่เส้นไม่แดกแม่งละ
ไม่ต้องกินครับ
หัวหน้าก้มก้มหัวหน้า
เอา เอา
<laughs> อันละได้เล่นได้เล่นอ่ะได้เล่น
ขอโทษขอโทษเออคุณอ้อนสั่งเลยครับคุณอ้อน
เออผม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 นะครับ
สั่งสั่งแล้วค่ะ
อ่าโอเค
ผมเอาเออไข่ไข่ดาวครับผม
คุณครับหัวหน้าคุณไหวไหมครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เอาเอากับเอาเอาเอาไข่ดาวไข่ดาว
อ๋อครับโอเคครับ
เอาไข่ดาวที่เอาจากไข่ไข่ไก่อ่าจากไก่ตัวผู้นะไม่เอาตัวเมีย
ฮะ
มันจะได้อร่อย
ผมผม
เออนั่นแหละ
เออเออไปไปไปนั่ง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 
ผมว่าไม่ไหวแล้วครับ
นั่งเหอะนั่ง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  เออว่าแต่หัวหน้าผมผมอยากรู้ว่าคุณอ้อนมาสมัครตำแหน่งอะไรอะ สืบสวนเหมือนผมเหรอ
อ่า ใช่สืบสวน
อุ้ยพอดีเลยเออมีแฟนยังครับ จีบตรงเลยหัวหน้าผมจีบตรงเลยอะไรนะครับ
ยังค่ะ
เฮ้ยทางสะดวก
เอ๊ะ อะไร
เอามาอีกแล้ว
พ่อครับผมมารับออเดอร์ครับสองสามสี่ครับ
อาหารมาเสิร์ฟเลยนะคะ
อะไรครับ
นี่นะ
ออเดอร์สองสามสี่อ่ะ
อ่าครับผมครับ
ผักกะเพราข้าวไข่เจียวแล้วก็ไข่
ผมจะไปส่งบ้านหนึ่งสองหนึ่งสองสามทับสามสี่หก
แล้วครับสักครู่ครับสักครู่ครับเจนครับ
ดาว
อันนี้ครับอันนี้ครับ
โอเคครับ ฮัลโหลครับคุณลูกค้าเดี๋ยวไปส่งนะครับ
อาหารลงพื้น
โอเคมาหัวหน้าผมว่าเรากินไปเราคุยเรื่องงานกันไปดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมค่อยจีบคุณอ้อนทีหลังตอนนี้เอางานก่อน
สรุปจะเอาจริงดิ
จริง เนี่ยน่ารักจะตาย หัวหัวหน้ามีเมียแล้วปล่อยผมบ้าง
มีตอนไหน
ผมเห็นในโทรศัพท์หัวหน้า
ก้มก้มก้มไอ้สัตว์เอาเรื่องจริงมาพูดก้มก้มก้ม
<laughs> หัวหน้าไปนั่ง
พูดหาพ่อพูดหาพ่อ
หัวหน้า หัวหน้า
นะคะ
อ่ะ แต่ว่ารูปของน้องคนเนี้ยผมรู้สึกคุ้นๆอยู่นะ หัวหน้าเห็นแล้วใช่ไหม
คุณคุณเหรอ ลองลองถามเขาดูดิ
เออเออผมว่าลองถามคนคนในร้านดูไหมเผื่อเขาจะเคยเห็นหน้า เออขอโทษนะครับ
ไปครับ
คะ
ขอสอบถามเรื่องนึงครับคุณเคยเห็นผู้ชายในรูปไหมครับอ่านี่ครับ
ไหนขอดูหน่อย
อ่าให้ให้คุณหัวแดงดูด้วยนะครับ
ไหนไหนเขาดูหน่อย
คุ้น ๆ นะเชฟเนาะ เชฟ เชฟว่าคุ้น
อืม
ๆ ไหมคนเนี้ย เชฟว่าคุ้นไหมคะ?
คุณคุณนะ มันเพิ่งมา
มันเหมือนเขาจะเคย เหมือนมาเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วอะ
เออจริงจริงเหรอครับ
ฮะ
เขามากับใครบ้างครับพอจะทราบไหมครับ
ค่ะ เขา เอ่อ ขอนึกแป๊บนะคะ เหมือนเขาจะมากับเพื่อนน่ะค่ะ
อ๋อครับครับครับอืมแล้วพอจะรู้ไหมครับว่าเขาไปไปที่ไหนต่อครับ
เอ่อ อันนี้ฉันก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับเออขอรูปคืนด้วยครับ
นี่ค่ะ
อ่าครับผมขอบคุณครับเออหัวหน้าทำอะไรนี่
จดไงจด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 บันทึก
อ๋อ เออเอารูปไปไหนแล้วล่ะครับ
เอารูปหายเอา
เอารูป
รูปอยู่กับฉัน
อ๋ออ๋อขอคืนครับขอคืน หัวหน้าผมพอสรุปคดีนี้แล้วละ อ่ะนั่งก่อน เอาหัวหน้าทำอะไร
ไม่
ผมว่าเขาอาจจะหนีไปกับเพื่อนก็ได้ครับอย่างเช่นชู้อะไรเงี้ย
เออ
ใช่เดี๋ยวผมว่าเราต้องโทรเรียกพี่ชายของเขามาคุยอีกรอบนึงแล้วแต่ว่ากินข้าวก่อนดีกว่าตอนนี้
โอเคกิน
กินกิน
อุ๊ย
เฮ้ยใจเย็นครับอย่าไปทะเลาะกันครับ
อืม อืมไม่อิ่ม
แล้วว่างานนี้จะรอด
นั่นสิ
เอ้ยอร่อยจังเลย
งาน
นั่นสิ
หัวหน้าเมื่อไหร่จะโกนหนวดบ้างอะ
เก็บจานก่อนไหม โอ้ยไม่โกนมันเป็นแบบ this is my อ่า my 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 character เอออย่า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 
Character อ๋อโอเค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 ไปเราเรากลับกันดีกว่าผมอิ่มละ คิดตังครับคิดตังคิดตัง
อ๋อทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ
สแกนครับ
มีโทรศัพท์ไหม <laughs> โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่
ไม่มีเชฟว่าแต่ร้านเรารับสแกนตอนไหนเนี่ย
เรื่องเลย ผม
อ่าตัง
ว่า
ทำผมทำ
สดไปตัง
ร้านเรายังไม่มี
ไว้นานแล้ว
สดไปเดี๋ยว
นโยบายไม่ใช่หรอ
อ่าตังสดอ่าตังสดตังสดตังสด
ผมเพิ่งทำผมเพิ่งทำ
อ่าตังสดให้ไปแล้วนะเออเดี๋ยวค่อยหักจากเงินเดือนในเวเอาไป
อะอะไรนะ
ฮะ
ขอบคุณครับพี่บ่าวที่มาอุดหนุน
ครับเดี๋ยวสักมื้อเย็นเดี๋ยวกลับมาครับ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอสัตว์จะชน
ไอหัวหน้าเกิดอะไรขึ้น
มันจะชนผมอะ
ไหนคนไหน
ไอไอไอคนที่มาแจ้งความอะ
เดี๋ยวก็โทรโทรตามมาอีกขับรถ เร็วเกินกำหนด แต่ผมรู้สึกผมพอรู้คดีแล้วเออว่าแต่เราลืมขอเบอร์เขา เป็นหนึ่งอยู่แถวนี้ไม่เหมือนได้ยินเสียงรถอยู่ เออคุณคุณคุณพี่ชาย
โอ้ครับครับ
เออเออขอเออขอขอถามหนึ่งเรื่องครับเออ
ว่าไงคุณตำรวจ ครับ
เออ เออเออเออมาที่สอนอก่อนครับมาที่สอนอก่อน
อ๋อได้ได้ครับรถผมจอดไว้ตรงนี้ไม่หายใช่ไหมเนี่ยผมแต่งมาแพง
ไม่ไม่หายหรอก
เอาแต่งรถเหรอครับอ่าหนึ่งกระทง
คุณตำรวจ
ท่อดังไว้ท่อดังไว้ท่อดังไว้
วัดวัดหัวหน้าวัดมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ่าไม่ต้องเครื่อง
มาเร่ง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 
ไม่ต้องเครื่องไม่ต้องเครื่องไม่ต้อง โอ้ท่อดังอ่านหนึ่งกระทงอ่ะโจท
ไม่คันนี้รถ
ว้าว
คันเดียวที่ผมมีเอาเอารถผมเฮ้ยเฮ้ยรถพังเฮ้ยเฮ้ย งั้นผมงั้นผมส่งกระทงคืนครับคุณตำรวจทำลายของประชาชนครับ
เงิน
กระโดด
อุ้ยแรงมากเลยหัวหน้า
แป๊บนึงหนึ่งกระทง
แรงแรงเข้าแรงเข้าโรงพักเลยเมื่อกี้
ทะเบียน
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า
เอ้าไม่มีทะเบียนไม่มีทะเบียน
ค่อยค่อยหัวหน้าค่อยค่อยค่อย
เขาเพิ่งออกรถมาใหม่หรือเปล่า
อ่าสามกระทง
เออจริงหัวหน้าไม่ไม่ไม่ไปนึงเออก็ต้องป้ายแดงนะ
มันก็ต้องป้ายแดงสิ
แบบยังไม่ทำทะเบียนไง
อ๋อโอเคไปไป
อ้าวไอ้เหี้ยรถเถื่อน
<laughs> รถเถื่อน
สี่กระทง
มันเป็นรถ ดี ไอ วาย ครับมันเป็นรถ ดีไอวาย
อ่านั่งนั่งครับนั่ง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 
ครับครับโอ้ยสรุปกูมาตามหาน้องหรือกูโดนจับเองวะเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง อ่าอ่างั้นเดี๋ยวผมขอถามก่อนนะ
ครับ
อืมน้องชายคุณช่วงนี้แบบได้แบบไปเที่ยวหรือว่าสุงสิงกับเพื่อนคนไหนหรือเปล่าครับเพราะว่าเรา
ผม
เออแป๊บนึงครับผมขอพูดให้จบก่อน
อ๋อได้ครับได้ครับ
คือเราทราบมาว่าอืม
ขอเบอร์หน่อยครับ
น้องชายของคุณอ่ะอืมอืมไปเที่ยวกับเพื่อนครับแล้วก็ล่าสุดอืมเพิ่งอยู่ที่ร้านอาหารฝั่งนู้นนะครับเมื่อสองชั่วโมงก่อนนะครับ
ฮะสองชั่วโมงนี้เองเหรอครับ
ใช่ครับคุณทำงานคุณทำเดลิเวอรี่อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอครับทำไมไม่เห็นบ้างเลย
ใช่ทำไมผมไม่เจอ
เขาก็ไปรับออเดอร์อื่นบ้างสิ
เอาก็เมื่อกี้ผมเห็นเขาขับอยู่แต่แถวนี้เอาเป็นว่าเออรู้พอจะรู้จักชื่อเพื่อนกลุ่มนั้นไหมครับ
ก็ก็มีก็มีหลายคนนะครับมีกุลมีเหนือ
อืมงั้น
แล้วก็
มีหลายคนเหรอวะ
ใช่
อืมงั้นเออเอาเอาเอาจากสองคนนี้ก่อนก็ได้เออขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงนะครับผมขอเบอร์ติดต่อด้วยครับผม
ครับผม ครับ
ทำไมครับจะ
เอ่อศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดครับ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
แป๊บนึงหัวหน้าหลายรอบแล้วนะทำไมทำไมถือโทรศัพท์แต่มีเสียงคีย์บอร์ด
อ่าเอาเอาเอาอ่าก็ก็เสียคีย์บอร์ดโทรศัพท์ไหมอ่าอ่าจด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 
อ๋อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดอ่ะฮะ
สองสองสอง
สองสองสอง
ห้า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 
ห้าห้าห้า
ห้าห้า
โอเคเดี๋ยวอ่าถ้าเจอแล้วจะติดต่อกลับไปนะครับผม
งั้นงั้นผมไปรับออเดอร์ก่อนนะครับฮัลโหลครับโอเคครับได้ครับเดี๋ยวไปรับออเดอร์
เตรียมตังค์ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวต้องเสียค่าปรับเรื่องรถ
อืมโทรศัพท์ดัง
ใครของหัวหน้าเปล่า
กีกีโอ้
กิ๊กคนที่เอ็นของหัวหน้าเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหพอพุ่งไปละมาหัวหน้าเมื่อกี้มีชื่ออะไรบ้างนะ
อ่ะมีเหนือแล้วก็มีกุลเชียงไก่
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอ่อคุณคุณอ้อนสืบประวัติของคุณกุลนะเดี๋ยวผมสืบประวัติของคุณเหนือเอง
ได้ค่ะ
ส่วนหัวหน้าตอบแชทกิ๊กก่อน
เหี้ยเรื่องจะมา
โอ
ก้มเลยไอ้สัตว์ก้มก้ม
เคโอเค เอ้ยหัวหน้าหัวหน้าอย่าทำผมหัวหน้าเดี๋ยวผมปรับหัวหน้านะทำร้ายประชาชนน่ะ
เอาบูลลี่เหรอบูลลี่เหรอเอาก้มก้มก้ม
ไม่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 หัวหน้าหัวหน้ามันเป็นสไตล์ผมหัวหน้าหัวหน้าต่อตายมนุนทักไม่หยุดเลยนั่น
ใจเย็นตาอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
โอ้ยไอ้เหี้ย
หนึ่งอ่านี่ไงนี่ไงผมผมเจอประวัติแล้ว
มัน
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเบ
ว่าไง
ขวาหัน
อุ้ย
ถึงไหนแล้วครับผมเป็นห่วงน้อง
ครับ กำลังกำลังสืบประวัติอยู่ครับใจเย็นๆครับ
อ๋อครับครับ
อยู่หัวหน้าถ้ามากลางคืนผมนึกว่าผีนะเมื่อกี้
เออไปนั่งเล่นเล่นละวาโลปะเข้าเกมกันเถอะ
นึกว่าหัวหน้าจะอู้งานเหรอ
ไม่ได้อู้ก็
หัวหัวหน้าก็สืบประวัติคุณก้องด้วยสิเพื่อแบบเขาอาจจะไปแบบเฮ้ยไก่แถวแถวนี้มันอยู่ไหนวะ
เบาสมอง จับเชือดกินเลยเนี่ยต้ม
จริง
อ่าต้มขมิ้นไก่เนี่ยไอ้เหี้ยหิวด้วยเนี่ย
แป๊บนึงผมขออู้งานแป๊บนึงอ่าคุณอ้อนมีเฟซไหมครับขอหน่อย
มีค่ะมีค่ะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวว่างๆผมจะพาแบบชวนชวนไปเที่ยว
โอเคค่ะ
อะไรหัวหน้าขำเลย
ไม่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 มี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 อะไร
โกมโกมโกมหัวหน้าโกม
อยากโดนหักเงินเดือนเหรอ
ผมไม่อยากหักเงินเดือนผมอยากหักคอไก่แถวแถวสถานีตำรวจมากกว่าอ๋อนี่ไงเอ่อชื่อเหนือบอยเอ้ยหัวหน้า
เร็ว
รู้สึกเพิ่งเข้าคุกเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาปืนลงก่อนดีหัวหน้า เอ้ยใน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 นี้มันบอกว่าเพิ่งเข้าคุกเมื่อเมื่อเมื่อหลายวันก่อนอะ
ฮะ
ผมว่าเราลองไปถามที่คุกดูไหม
แป๊บหนึ่ง เหมือนเคสนี้หัวหน้าจะน่าจะเคยเข้าไปร่วมเลยนะ
ใช่เหรอ เอาเอาเป็นว่าเราเราลองไปถามที่คุกกันก่อนไหมหัวหน้า
ใช่ใช่ใช่ อ่ะไปไป
แล้วก็หักคอไก่ด้วย
เออไปเนี่ยอยากกินต้มขมิ้นไก่ป้ายต้มเล้งต้มเล้งไก่เย่
ไก่
เอ
ป้าย
อเสียงเสียงเสียงใครวะ อ๋อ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 
อ๋ออ๋ออ๋อมีมีมีอ๋อเขาไล่จับไก่อยู่
อ๋อเชฟเชฟคุณเชฟเขาเลยจับไก่อยู่ อ่าหัวหน้าเดี๋ยวผมขี่ขับเอง หัวหน้ารู้ทางเออผมขับเองผมอยาก
รู้ท่าก็ผมไปบ่อยกว่าคุณอีก
ผมอยากโชว์สาว ผมอยากโชว์สาวหัวหน้าให้ผมเถอะ
เอามาเลยครับสวยๆเอาไอ้เหี้ย
ไม่หัวหน้านั่งหลังไป
อ้าวอ้าวอ้าวไอสัตว์คุณนก
โอเคหัวหน้าไม่มีน้ำมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมให้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาแกลลอนก่อน
สวัสดีครับ
ครับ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 จะ
มาเติมน้ำมันครับเมื่อกี้มีคนโทรมา
เออ อ๋ออ๋ออ่ะฮะ เอาคุณคุณอ้อนโทรไปให้เขามาเติมน้ำมันให้เหรอ
มาแล้วมาแล้วเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ใคร
หัวหน้าเขามาเติมให้แล้วเออหัวหน้า
เอาเอาเอา
สองร้อยครับพี่สองร้อย
ไก่ ไก่
เฮ้ย
ครับ
ไม่หมดเหรอวะ
เอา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 ไปไหนไปไหน
สองสองร้อยสองร้อยบาทครับพี่
อะ
พอยัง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 
พอพอ
สอง
พอคุณอ้อนคุณอ้อนขึ้นรถคุณอ้อนขึ้นรถคุณอ้อนขึ้นรถเร็ว
พี่ครับสองร้อย พี่ เฮ้ยพี่ครับจ่ายตังค์ก่อนคุณ
ไม่
ไป
ตำรวจ
ไม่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 เขา
ไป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 
จ่ายตังค์ผมก่อนนะ
เขาเช็คเขาเช็ค
เอาตังค์ในลิ้นชักอยู่เอาตังค์อยู่
เขาเช็คเออหัวหน้าหัวหน้า
เอาตังค์เอาตังค์อยู่
อ๋อ
หัวหน้าลงไปด้านหลังหัวหน้าลงไป
เอาตังค์อยู่ อันนึงนะเออตังค์น่าจะอยู่ด้านหลังกระบะมั้งขึ้นมาขึ้นมา
ตังค์อะตังค์พี่ครับ
คุณอ้อนขึ้นมาคุณอ้อนคุณ
ไก่
พี่
อ้อนขึ้นมา
มันอยู่ไหนอีกวะ
มันมันหลายพี่ครับ
อ้อนขึ้นมา
คุณอ้อน
มันหลายนาทีแล้วนะพี่
ไก่
คุณอ้อนขึ้นมาเร็วคุณอ้อน
ขอขอตังค์เอาเอารถ
ไก่
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาพี่ครับ เอาตำรวจ
ไม่มีตังค์อะหัวหน้า
คุณตำรวจจะดิดผมดิ
เฮ้ยขับตามมาด้วย ไม่เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้เป็นไอ้นี่ไงหาตัวน้องชายให้ไง
โอ้ มันไม่คุ้มนะ
คุ้มคุณอยากเจอน้องไหม
อ่ะอ่ะนั่นกูไม่หานั่นนั่นนั่นเดี๋ยวผมไปหานะ
อ่ะงั้นผมกลับสาวนอนะ
อ่าก็ได้ครับอยากเจอน้องเลยเจอน้อง
เออเออเออทำงานไปเดี๋ยว
ผมไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ตามไป
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้มันเป็นมันเป็นเขตห่วงห้ามครับ
เออก็ได้ก็ได้
ไม่ถ้าคุณไปแล้วท่อท่อดังแบบนั้นคุณเข้าคุกเลยนะเพราะพวกเรากำลังจะไปคุกกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะดูห่างๆก็ไม่ได้โดนจับหรอก
ไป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 
คุณตำรวจรีบไปดิ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ไหนอะน้องผมอะ
ไม่พวกผมแค่จะมาสืบหาข้อมูลเฉยๆ
ผมก็ไปด้วยได้ไหมเนี่ย
กำลังคันเลย
อ่าเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยท่อดังท่อดังท่อดังระวัง แป๊บนึงเอานิ้วเอานิ้วอุดก่อนเอานิ้วอุดก่อนเอานิ้วอุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นอือโอ้ยหนักหนัก
โอ้
โอเค
ไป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 
รถผมโมดิฟายมาให้มันเบาพิเศษเลยยกได้
คุณ คุณมิวอยู่ไหมเนี่ย อ่าสวัสดีครับคุณมิว
เออ ครับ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 
เออคือคือพวกผมอยากอยากจะสอบถามว่าคุณรู้จักอ่าคนที่ชื่อเหนือไหมครับ
คนที่ชื่อเหนือเหรอครับ
รู้สึกว่าเขาจะเพิ่งเข้าคุกมาด้วยครับเมื่อเมื่อหลายวันก่อน
อืมรู้สึกว่าเขาเพิ่งออกคุกไปนี่เองครับมีเพื่อนมารับน่ะ
เอ่อเพื่อนนี่เพื่อนนี่ใช่คนนี้ไหมครับ
ใครครับใคร
นี่นี่ครับคนในรูปอะครับใช่ไหมครับ
ไหนครับ อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วงั้นเรามาถูกทางแล้ว
เฮ้ยแสดงว่าน้องน้องผมไม่ได้หายตัวไป
โอเคเอ่อรูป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 ครับรูปรูปรูปเอ่อตำรวจต้องเก็บไว้ครับ
โอเคครับ ได้ครับได้ครับ
ผมผมว่าเพื่อนผมว่าเพื่อนคุณน่ะน่าจะพาน้องคุณไปหรือไม่ก็น้องคุณอ่ะพาเพื่อนพาเพื่อนไปเที่ยวอ่ะผมว่า หรือไม่ก็ไปทำอะไรกันเนี่ยแหละผมว่าเราเราไปสืบต่อกันดีกว่าอ่าคุณ
ฮะ ครับครับ
คุณคุณมิวอืม
ครับ
ขอบขอบคุณมากนะครับตั้งใจทำงานนะครับอย่ามัวแต่เล่นเกมนะครับผมเห็นอะไรด้านหลังอ่ะ
เปล่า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 ครับเปล่าครับคุณ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ใช่
ตั้งใจ
minecraft ใช่ไหมครับ
อืมไม่ใช่
หรือ FiveM หรือวาโล
ไม่ไม่ครับไม่ครับผมไม่เล่นในเวลาทำงาน
เออครับเออเสียงเสียงรถ เป็นนึงนะครับ
ไปลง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 
เออเออเออเดี๋ยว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 
ลงลงลง
ลงลงไปเลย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 ไปเลัย
เอ้ย หัวหน้าหัวหน้าห วหน้าตื่นก่อนหัวหน้า
อ๋อ
คุณคุณอ้อนคุณเห็นเหมือนผมใช่ไหม
ไปเลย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 
เอ่อแป๊บนึงนะเออเออพวกเอ่อขอขอโทษนะครับอืมคือผมอยากจะสอบถามอะไรนิดนึงนะครับ
ลง
อืมคุณรู้สึกหน้าตาคุณคุณจัง เป็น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 อะไรกับคนที่ร้านอาหารตรงสี่แยกป่ะครับ
ไม่คุ้นหรอครับ อ๋ออันนั้นน้องชายฝาแฝดผมเองครับ
เออแต่แต่ทำไมคุณถึงพาคุณสองคนนั้นมาล่ะ
กล้อง กล้อง
เขาเขาติด
อ้าว
หายไปไหนมา
คดีน่ะ
อะไรอะพี่
เออเออแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับ
หายไปไหนมาเป็นอาทิตย์เลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเขา
รู้ว่าพี่คิดถึงมากแค่ไหน
คือ
ไม่ก็ผมไลน์บอกพี่แล้วไง
พี่นึกว่าเราเป็นอะไรไปแล้ว
ปัญหาครอบครัวเชิญช่องต่อไปครับผม
ไม่ผม
เออเออ
ไลน์บอกพี่แล้วว่าในแชทอะ
ไล
ไปเลยไปเลยไปเลยต้อง
ว่า
ไลน์บอกอะไรอ่ะทำไมมัน
ใส่เพลง ดึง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 
มันเรื่องอย่างวะเนี่ย
ดู
อ๋อมันเพิ่งมันเพิ่งขึ้นไลน์มันบั๊ก
เนี่ย พี่
แป๊บนึงนะผมขอสรุปอ่ะแป๊บแป๊บนึงนะคุณอ่ะผมขอผมขอทำคดีผมแป๊บนึงอ่ะก็คือว่า
ฮะ
น้องชายคุณ อ่ามารับเพื่อนที่ติดคุก แต่แต่ว่าเออ
ครับ
เอออ่ะเอาเอาง่ายๆคือคือคุณมารับเพื่อน แล้ว
ครับ
หลังจากนั้นคุณไปไหนต่อไปเที่ยวหรืออะไร
อ่าผมไปเที่ยวกับเพื่อนผมครับ
ไปเที่ยวแล้วคุณไลน์บอกไลน์บอกพี่ไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับบอกเรียบร้อยแล้ว
แต่พี่ไม่เปิดอ่านใช่ไหม
เปิดเปิดแต่ว่ามันคุณตำรวจมันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คุณเติมเน็ตยัง
เนี่ย ผมเพิ่งเติมเมื่อกี้
อ่ะ
ไปครับ
งั้นเอ่อของของผมคดีจบแล้วครับงั้นเชิญของพวกคุณต่อเลยครับพวกคุณพาทั้งสองคนนี้มาทำไมครับโดนโดนคดีอะไรเหรอครับ
น้ำเน่ามาก
เขาแต่งรถครับแต่ง
ผมไม่รู้ผมไปละเอาไปเลยไปละก้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเฮ้ยคนเฮ้ย
เฮ้ยหยุดไอ้สัตว์หยุดหยุดหยุด
ไปพบตัว
หยุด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 